สิบสามวันพุธสิบสามวันพุธสิบสามวันพุธสิบสี่วันพอดีสิบสี่ สิบสี่วันพฤหัสส่งทั้งหมดมาที่ฝ่ายแผน วันพฤหัสส่งมาที่ฝ่ายแผน ฝ่ายแผนก็ดูศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ส่งมาให้อาจารย์ อาจารย์ดูสองวันไม่เกินส่งกลับมาให้เราได้เลย นะครับ วันพฤหัสนะฮะ ส่งวันที่สิบสี่เพื่อประชาพิจารณ์วันที่สี่เดือนสี่เวลาสี่โมงเช้า จ้าปีสองสี่จ้า เคลียร์นะครับ มีคำถามไหมตรงนี้ ไม่มีนะครับ มาจับจับอันนี้นะผมให้เราจับ มาจับ อ่ามาพี่ไก่มา เอาพี่หน่อยก็ได้อ่ะ ถ้าจำได้ตัวเองทำไงวะ ก็ช่วยไม่ได้นะโอเคฮะ โอเคครับ ผมเตรียมลิมูซีนไว้รับเรา เป็นลิมูซีนพร้อมคนขับ ดูแลหนึ่งวันเต็มๆคันเดียวจ้า แต่มีรถนำด้วยเหรอ โอ้ตำรวจด้วยนะ เอาใจครับ จ้า คนไม่อยู่ในนี้ก็ไม่คนไม่อยู่ก็ไม่ได้เด็ต้องคนอยู่เด็ อ่า นาย สุนทร นี่ถ้าเธอได้อีกนะไก่แต่เธอเนี่ย lucky number จริงๆนะ นาย วรวิทย์ นาย สุภาพรบุญญานาม โอเค ขอบคุณมาก มารับมารับตัวนี้นะไอเขาจะบันทึกเอาไว้เอง นะครับ รู้รู้ไหมนั่นคืออะไร ไม่รู้นะครับที่ผายเอ๊ะเขาเขาเขาให้อะไรวะ จ้า พอดีเราตกคือมันต้องไปทำบุญนะฮะสองพันทีนี้ต้องเราต้องบริจาคให้สองพัน อาจารย์จะเอาเงินเราสองพันไปทำบุญเลยวันนี้ นะฮะ โอเคนะ สองพันไม่เยอะหรอก <laughs> เห็นเชื่อแล้วนะ <laughs> โอเคไปถามเขาว่าคืออะไรโอเคนะแต่เก็บตัวนี้เอาไว้แกยังงงๆอยู่ว่าคืออะไรนะ <laughs> โอเค เอาละหลังจากนี้ หลังจากนี้ ไปทำการบ้านส่งวันที่ สิบสี่ ทางนี้ตรวจทานวันที่ สิบแปด ส่งมาที่อาจารย์ อาจารย์ สิบแปด วันจันทร์ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด วันจันทร์ส่งมาอาจารย์ สิบเก้า ยี่สิบ จะส่งกลับมาหาเธอ เสร็จแล้วก็กระจายลงไปเลยครับ โอเคนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอีกรูปหนึ่งนะครับ ด้านหน้า สุภาพบุรุษช่วยอาจารย์หน่อยแล้ว ได้ นะ ยก ยกลงหน่อย ขอบคุณครับ ขอ ขอภาพที่แบบ เอานี้นิดหนึ่งนะครับ ให้มันดูวิถีนิดหนึ่ง เอาเก้าอี้มาด้วยมา ข้างบนด้วยข้างล่างด้วย ขอดูดีนิดหน่อย ข้างบนเลยข้างบนเลย เต้เอามุดตัวนี้หน่อย อ่ะให้เวลาเตรียมตัว เดี๋ยวภาพนี้เราจะไปเก็บไว้ในเอกสารของการประชาพิจารณ์นะครับ ให้เวลาแต่งสวยจ้ะ ขอเก้าอี้มาหน่อยแล้วเยอะๆเลยสักสิบกว่าตัวเลย หนุ่มๆช่วยอาจารย์หน่อยแล้ว นะครับ อ่า มาเลยมาเลย ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ต่อเลย นะ เลย เอ พอแล้วขอบคุณมากนะครับ ได้ละได้ละไว้ตรงๆกันนะนะครับ โอเค นั่งข้างบนแล้วก็เก้าอี้ครับ เก้าอี้ข้างล่างอีก เก้าอี้ข้างล่างอีกสักแถวหนึ่งพอดีแหละเก้าอี้ข้างล่างด้วย เก้าอี้ข้างล่างตั้งหน้าต้นไม้ครับ อ่าโอเค แต่อย่าให้บังต้นไม้นะ เออมันก็บังอยู่ดีเลยนะ ต้นไม้ขึ้นเหรอ ยกได้เหรอ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรตั้งตั้งไว้สวยสวยแล้ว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  โอเคครับ แอบแอบไว้ไว้เก้าอี้มาตรงนี้ มันจะตรงนี้อ่า โอเคไอ้ไม่เป็นเหมือนเลยหน้านิดหนึ่งแล้วนิดหนึ่งอย่างนี้อ่า อันนี้ก็สามสามโอเค ต้นไม้ไว้ต้นไม้หน่อยอ่าเพราะเดี๋ยวตรงนี้จะนั่งตรงนี้คนหนึ่ง แล้วก็โค้งโค้งเข้าไปโค้งเข้าไปโค้งโค้งอ่าโอเค